ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมีของวงใหม่นะคะ ค่ะเพียบเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้จัดด้วยนะคะ คือมาคลิปนี้นะคะ ก็จะมา ให้ดูว่าสินค้าใหม่นะคะ มีอะไรบ้างนะคะแล้วมาพูดให้ฟังว่ามันใช้ยังไงอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงรูปเท่าไหร่นะคะ ค่ะแต่ส่วนมากก็จะลงรูปในเพจค่ะส่วนใหญ่ในเฟซไม่ค่อยจะลงหรอกเพราะว่าเบื่อไง หน้าเฟซคนขายมันเยอะแล้วนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่า ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะมี อยู่สองเฉดสีเป็นลิปนะคะ ของสิวนาคัลเลอร์สิวนานี้จะเป็นตัวเดียวกับตัวกันแดดที่ขายอยู่นะคะ นี่ลิปสิวนานะคะ สีสวยเห็นปะ สีสวยมากเลยนะ มีให้เลือกหลายสีในอันเดียวแล้วก็ราคาไม่แพง ใช่ถูกมาก ค่ะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อันนี้มอริเออร์นะคะ เป็น BB ทาน่านะคะ ซึ่ง มีส่วนผสมของเมือกหอยทากอยู่ข้างในนี้อยู่แล้วนะคะ อาจจะเคยเห็นมาก่อน เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกับที่ แอนนี่4ปี700แล้วก็หญิงแย้ใช้นะคะ แล้วก็ตัวนี้พิมพ์เช็ดทำความสะอาดผิวหน้า อันนี้เป็นสำหรับเหมาะมากเลยแล้วก็แนะนำด้วยนะคะสำหรับคนที่แต่งหน้า หนา แต่งหน้าเวลาออกงานอะไรอย่างนี้แต่งหน้าจัดๆแนะนำใช้ตัวนี้นะคะ พิมพ์เป็น cleansing gel ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าก่อนล้างหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ มีวูดูตัวนี้จะเป็นครีม เนี่ยเป็น White Spell นะคะ จะมีทั้งครีมกลางวันแล้วก็ครีมกลางคืนนะคะ ราคาก็ไม่แพง อันนี้เราไม่ได้ขายเป็นชุดเราขายแยกนะคะ เดี๋ยวจะมาลงสรรพคุณให้ดูอีกทีภายหลังนะคะ จะมีส่วนผสมของรากนะคะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งคือว่านดอกทอง อันนี้คือพูดเรื่องจริงไม่ได้พูดคำหยาบ โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะคะ ทานช่วง1ซองก่อนนอนจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายดีมาก เพราะจะมีส่วนผสมของส้มแขกแล้วก็ มะขามป้อมใช่ค่ะจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายสำหรับคนที่ถ่ายไม่ค่อยคล่องนะคะ ก็จะมีตัวนี้เป็น วีออร่านะคะ เป็นมาร์กหน้าเหมาะ ใช้สรรพคุณของมันเด่นๆเนี่ยก็คือขจัดสิ่งสกปรกบนใบหน้าของเรานะคะ เนี่ย ก็คือมาร์กทิ้งไว้ 15-20 นาที อันนี้ตัวนี้ต้องล้างออกนะคะ ใช่ คือจะไม่เหมือนมาร์กตัวอื่นที่แบบว่ามาร์กทิ้งไว้ทั้งคืนอันนี้จะต้องล้างออกค่ะ แล้วก็มีใหม่ก็คือจะเป็นคอลลี่ถามว่าคอลลี่อันนี้ใหม่ไหมไม่ใหม่นะคะคอลลี่คือดังมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งเอามาลงเพราะว่าตอนนี้เห็นว่าก็กลับมาดังนิยมอีกรอบหนึ่งก็ที่นำมาลงตัวนี้จะเป็นแค่กล่องเล็กค่ะเพราะว่าถ้าลงกล่องใหญ่ไปอะราคาค่อนข้างสูง เราก็จัดมาให้สำหรับลูกค้าที่งบน้อยหรือว่าต้องการที่ใช้ขนาดทดลองแค่10 ซองนะคะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ใช่วันนี้ก็ของมาใหม่ก็มีแค่นี้นอกนั้นก็จะมีของเก่าๆเดิมๆไม่ค่ะส่วนเมอร์ซี่ค่ะนะคะแล้วก็ฮาดะขาดนะคะจะเข้ามาอีกทีหนึ่งก็วันพุธไม่พุธก็พฤหัส2วันนี้นะคะ ฮาดะขาดเมอร์ซี่ขาด2อย่างค่ะวันนี้ก็จะมาให้ดูสินค้าแค่นี้แล้วก็คอลลาเจนสตาร์มีมาเพิ่ม3กล่องนะคะคือจะมาตอกย้ำว่ามัน ยังไงอะมันแบบว่าโอเคมันเป็น อันดับหนึ่งในหมู่ดาราที่เขานิยมใช้กันมากกว่าคอลลาเจนตัวอื่นเนื่องจากว่ามันเป็นคอลลาเจนอัดเม็ดแล้วมันจะทานง่าย คืออยู่ที่ไหนมันก็เคี้ยวได้เลยวันละ10 เม็ดอย่างนี้นะคะ โอเคกูต้าเซเลบ กูต้าเซเลบมาแล้วนะคะใครที่ผ่อนค้างส่งอยู่เดี๋ยวคนนี้จะจัดส่งให้ทันทีเลยขอโทษด้วยที่มันมาช้านิดนึงนะคะเพราะว่าทางบริษัทออกมาช้านะคะอันนี้ต้องขอโทษจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะไปจัดของลงร้านก่อนโอเคบ๊ายบายค่ะ